สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูผัดกะเพราปลาดุกค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆ แล้วถ้าใครอยากจะฝึกหัดทำกับข้าว แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงมาดูที่ช่องเราได้ค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อย่างแรกเลยเราก็จะใช้เป็นกระเทียมไทยค่ะ ใช้ประมาณ3หัว ต่อไปก็คือพริกไทย แล้วก็ต่อไปก็คือพริกแห้ง วันนี้เราใช้เป็นพริกแห้งแดงจินดาค่ะ แล้วเราก็จะตำทั้ง3อย่างนี้ให้ละเอียดค่ะ ส่วนความเผ็ดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเพิ่มพริกได้อีกนะคะ ถ้าใครที่ชอบเผ็ดมากๆค่ะ ขั้นตอนของการตำเครื่องก็เสร็จเรียบร้อย มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ปลาดุกค่ะ เราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าสักเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะล้างน้ำเขาสัก2น้ำหรือว่า3น้ำค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาวของปลาค่ะ และนี่เราก็ล้างเป็นน้ำที่3นะคะ จะล้างกี่ครั้งก็ได้ให้มันสะอาดสะอาดค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปรินเอาน้ำออกค่ะ แล้วมาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือกะเพรา วันนี้เราใช้เป็นกะเพราบ้านค่ะ ก็เด็ดให้เรียบร้อย ล้างให้สะอาด แล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อน เราก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะผัดให้ทั้ง2อย่างเนี่ยส่งกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราใส่เนื้อปลาดุกลงไป ปลาดุกเราก็ซื้อมาที่เขาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ เราไม่ได้ซื้อมาทั้งตัวแล้วมาทำเองนะ ใส่เนื้อปลาลงไปเราก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำล้างครกลงไป ตรงนี้เราก็จะใช้เป็นไฟกลางนะคะ อย่าคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผัดกะเพราปลาของเราจะคาวนะคะ ถ้าเราคนปลาไปก่อน ทีนี้เราก็จะรอให้อีกด้านหนึ่งสุกค่ะ เมื่ออีกด้านหนึ่งของปลาสุกแล้ว เราก็จะทำการกลับปลาค่ะ เราก็เช็คดูแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคะว่าปลาทุกชิ้นของเราเนี่ยสุกครบหมดแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคนปลาได้เลยค่ะ ตรงนี้จะต้องคนเบาๆนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะแตกได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ อย่างแรกเราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่เป็นซอสหอยลงไป ใส่น้ำตาลทรายไปสัก2ช้อนชาค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานใส่แค่ช้อนชาเดียวก็ได้ค่ะ เพิ่มความนัวนะคะด้วยผงปรุงรสค่ะ 1ช้อนชา จากนั้นก็ทำการผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือเราจะใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ วันนี้ก็เป็นใบกะเพราที่บ้านปลูกเองนะคะ แม่ปลูกไว้ หรือว่าจะเรียกง่ายๆเลยนะคะ ก็คือกะเพราบ้านนั่นเองค่ะ ก็จะมีความหอมเป็นพิเศษค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะผัดใบกะเพรานะคะ ไม่ผัดนานนะคะ ผัดพอแค่ใบกะเพราสลดลงไปเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ผัดกะเพราก็ได้แล้ว โอเคแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ และเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ แล้วนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการผัดกะเพราปลาดุกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ